พรุ่งนี้เจอกันกับพี่น้อง สีเมืองใหม่สีเมืองใหม่ ยกสองจ้าบนเวที 12,000นะ
เอาละครับยกนี้อาวุธเริ่มหนักแรงขึ้นแล้วครับ ทางด้าน เพชรโพธิ์ดำก็ขยับเดิน ยอดเซียน เอาละครับดูครับเหลี่ยมมาแทง โอ้โห เพชรโพธิ์ดำ ความเก๋านะครับเพชรโพธิ์ดำ
ยกสองเลยนะครับ ยกนะครับกับ12,000เนี่ย
เพชรโพธิ์ดำขยับขยับ ยอดเซียนก็เดิน เอาแล้วแข้งขวาไป ถีบเอาไว้ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วกระแทกซ้ายเข้าไป แย่ๆเข้าไปเจอแข้งขวา เอาแล้วครับต่อยลำตัวเอาแล้วครับใบหน้าหล่นแล้วครับ
โอ้
หล่นเลยครับ
โอ้โอ้
ยอดเซียน โอ้ เอาครับยังวนเวียนอยู่ครับ เอาต่อยลำตัวก่อน
ยัง
เอาแล้วครับ
เอา
อย่านะเพชรโพธิ์ดำเอาแล้วครับ
แลกแล้วแลกแล้ว
เอาแล้วครับเตะ
เอา เพชรโพธิ์ดำยอดเสีย12,000
ต่อยเข้าไป ต่อยขวา
12,000โอ้
โอ้ เอาแล้วครับ
โอ้ย
ได้มาหนึ่งนับ
วัดระฆังมาก่อน
เพชรโพธิ์ดำได้มาหนึ่งนับ
เอาแล้วเอาแล้วงานนี้ งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
เอาละครับ คู่นี้ เดี๋ยวรู้แล้วครับยังมองไม่ออกบอกไม่ได้ละเวลายังอีกยาวไกลครับ3 4 5ยังรออยู่เลยครับ
สว่างวีระวงศ์โดนนับยกสองนี่แหละ พอยกหลังมาใส่เลย
คู่ต่อไปก็
ไอ้คนที่
เป็นอีกคู่เอกหนึ่งนะครับยอดรักทองพลาน 64ครับ
ชนะเหรอครับ
ครับ
เพชรลือชัยนะครับ
มียอดกันไหม
มันไม่มีอะไร
เท่าไหร่คะ
จะเสียเลยใช่ไหม
สว่างวีระวงศ์
2007 มณีขาวเนาะ
หลับหูหลับตาใส่เต็มที่เลย
เดี๋ยวให้เขานับก่อนนะ
อ๋อ เดือนก่อนใช่ไหมครับ เดือนก่อนใช่ไหม
ที่
มณีขาวกับเพชรพิฆาตจะต่อจากเพชร
หน้าอำเภอนอก
ผมไม่ได้ไปครับ
โพธิ์ดำกับ
ไม่ได้ไป
มาใหม่นะครับ
ปู่ศรีมาต่อยไหม
วันนั้น120,000
คู่ต่อไปก็ขึ้นมารอเตรียมเลยครับ
ย้อนยุคป่ะครับ
นั่นแหละรุ่นนี้
อ๋อ
ให้มันเข้มแข็งหน่อยบ่าวเชียงคาน คนเดือดเลยมันเข้มแข็งนะครับ เอา ยกสามตามต่อเลยเมื่อกี้ยกสองเป็นยังไง เราลืมไปแล้วเอามาเริ่มใหม่ มา12,000 12,000ครับยกสาม เพชรโพธิ์ดำยอดเซียน เหตุการณ์ยกเมื่อกี้เราไม่รู้แต่เรามาดูยกนี้ เพชรโพธิ์ดำปอพรพุทธยิมแดงยอดเซียนสิทธิ์จาตุน้ำเงิน ต่างฝ่ายต่างก็เร่งละให้ลูกน้องของตัวเองเผด็จศึก โอ้ โอ้ย โอ้ย มันเกิดขึ้นได้เสมอเกิดขึ้นได้เสมอนะโอ้ บอกแล้วมันคนละยกมันคนละยก อันนี้ยกสามเมื่อกี้ยกสอง ว้ายว้าย โอ้ โอ้ เป็นไง คุณหมอเตรียมเลยครับคุณหมอ โอ้ย คุณหมอคะมันเป็นไปได้เลย บอกแล้วมันคนละยกนะนี่ยกสามนะโอ้ย ปวด ถือว่าเต็มที่ทั้งสองฝั่งแหละครับพี่น้องครับ เอายินดีด้วยครับ ทางด้านยอดเซียนให้กำลังใจกับเพชรโพธิ์ดำครับทำเต็มที่แล้ว
ไม่แน่นอนเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหได้นับก่อนแต่ว่าตัวเองโดนน็อกแล้วครับ เพชรโพธิ์ดำ
อะไรก็เป็นไปได้นะ
นี่นะครับเป็นหมัดมวยครับท่านผู้ชม
ครับความพยายามอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจนะ ปานเพชรมา 2,000 เนาะ นักมวยมาหรือยังนะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมาตามกันต่อกับอีกหนึ่งคู่เอกครับทางด้านมุมแดงครับ ลูกหลานพี่น้องจากรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ ยอดรักโทพราน64
และน้ำเงินนะคะ